สวัสดีครับ ครูหนอนครับ มาถึงคลิปประโยควลีแปลยากคลิปที่สอง ประโยคแรกนะฮะ อันนี้ก็คือเพื่อนเนี่ยเขาพูดเขาพูดกับเพื่อนอีกคนหนึ่งซึ่งแม่งหล่อนะสาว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 ๆเห็นแล้วแบบชอบกรีดกราด เขาพูดเตือนเพื่อนเขาอย่างนี้ But seriously, watch out for John because I think he's going to shank you one of these days. Full stop. He does not get your indefinable but undeniable allure. แปลยากสุดๆก็ไอประโยคหลังเนี่ยแหละ ไอตรงเอ่อ indefinable and undeniable allure เนี่ยแต่ใช้ศัพท์แปลกๆนะไอ allure นี่ที่จริงเนี่ยมันเป็นการล่อลวงอะไรประมาณนั้น แต่ไอความรู้สึกนึกคิดของผู้พูดเนี่ยมันไม่ใช่หรอก คือตรงนี้เนี่ย เอ่อมันคือเสน่ห์ มันไม่ใช่การล่อลวงอะไรหรอก อ่ะทั้งสองประโยคนะฮะแปลแล้วจะได้อย่างนี้ แต่ขอเตือนว่านายควรระวังจอห์นจะทำร้ายเข้าสักวัน เขาไม่ชอบเสน่ห์เกินห้ามใจสุดบรรยายของนาย สองประโยคแรกแปลอย่างนี้ ทีนี้วลีที่สองของคลิปนี้นะฮะ ภาษาอังกฤษว่า claims that resist repeated energetic challenges often turn out to be quite reliable คือเวลาที่มันแปลยากเนี่ยมันแปลยากตรงไอ้ประโยคหรือวลีที่มันง่ายๆทุกคำ ก็อย่างที่บอกอะคือถ้าอ่านไปที่ความรู้สึกนึกคิดเนี่ยมันไม่ยากหรอก ก็คือว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยเขาจะพูดในทำนองที่ว่าเอ่อถ้าสมมุติเนี่ยมันมีคนมาโต้แย้งเนี่ยและไอ้คำกล่าวอ้างเนี่ยมันยังเป็นจริงอยู่เนี่ยมันก็คือมันเชื่อถือได้ แล้วก็เราก็ค่อยมาเรียบเรียงให้สวยๆ ก็จะได้ว่าคำกล่าวอ้างที่ทนต่อการโต้แย้งซ้ำๆมักเชื่อถือได้ อ่าประโยคปิดท้ายนะฮะเป็นประโยคที่ยกมาจาก Pride and Prejudice เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังก่อน He addressed himself directly to Miss Bennet with a polite congratulation. Mister Hurst also made her a slight bow and said he was very glad, but diffuseness and warmth remained for Bingley's salutation. ไอประโยคเนี้ยตอนที่ผมแก้นะเพื่อนๆแม่งไข้ขึ้นเลย คือมันยากแบบสุดๆ คือไอ้ท่อนแรกๆมันไม่ยากนะ มันมายากท่อนท้ายเนี่ยไอ้ตอนจบเนี่ย But diffuseness and warmth remain for Bingley's salutation คือพี่เขียนให้ง่ายกว่านี้ก็ได้ดีกว่าแต่พี่เขียนโคตรยากเลย ยากแบบสุดๆ ก็คืออย่างนี้ ก็คือมันมีตัวละครชายเนี่ยมีอยู่สามคน คนแรกเนี่ยเอ่อผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นดาร์ซี่ คนที่สองคือนายเฮิร์ส แล้วคนที่สามเนี่ยคือนายบิงลี่ คือเวลาเจอเจอมิสเบนเน็ตเนี่ยลูกสาวคนโตของครอบครัวเบนเน็ตเนี่ยนะฮะ คนอื่นเนี่ยผู้ชายคนอื่นเขาจะทักทายอย่างสั้นๆ อย่างสุภาพ แต่บิงลี่เนี่ยเขาพึงพอใจนางสาวเบนเน็ตอยู่ เขาก็เลยพูดแต่ละทีเนี่ยทักทายไม่เคยสั้นๆเลย เนี่ยความรู้สึกนึกคิดมันคืออย่างนี้ ตอนที่ผมแปลนะผมเปิดดิกเนี่ยตอนผมแก้แล้วเปิดดิกเนี่ยผมมึนตึ๊บเลยนะพอผมเข้าใจว่าอ๋อบิงลี่รู้สึกนึกคิดแบบนี้เนี่ยผมแปลใหม่ออกมาสวยเลย แปลอย่างนี้ฮะ เขากล่าวแสดงความยินดีกับนางสาวเบนเน็ตอย่างสุภาพทันที นายเฮิร์สก้มศีรษะให้เล็กน้อยพลางพูดว่าเขายินดีมากเช่นกัน ทว่าคนที่ทักทายอย่างยืดยาวและเป็นมิตรก็คือบิงลี่เช่นเคย ตอนนี้จะแนะนำหลักสูตรที่สำคัญที่สุดนะหลักสูตรการแปลของสมาคมนักแปลและล่ามแห่งประเทศไทย คือหลักสูตรนักแปลบันเทิงคดี หลักสูตรนี้เปิดแค่ปีละครั้ง ที่กำลังจะเปิดนี้เป็นรุ่นที่เก้านะฮะเป็นหลักสูตรที่ผมคิดว่านักแปลทุกคนเนี่ยควรจะมาเรียน ถึงจะเราจะไม่ได้ทำงานแปลบันเทิงคดีก็ตาม เพราะว่าหลักสูตรเนี้ยจะสอนทุกอย่างเรียนกันทั้งหมดเนี่ยห้าสัปดาห์ เสาร์อาทิตย์รวมสิบวัน เริ่มเรียน สาม สี่ ตุลาคม สิบ สิบเอ็ด สิบเจ็ด สิบแปด แล้วเราจะพักกันวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า หนึ่งสัปดาห์ แล้วก็ไปเรียนต่อ สามสิบเอ็ด ตุลา หนึ่งพฤศจิกหนึ่งพฤศจิกา แล้วไปจบ เจ็ด แปด พฤศจิกา หลักสูตรเนี้ยนับไปถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย มีนักแปลที่เป็นพวกมือใหม่นะ พวกหน้าใหม่เลยเนี่ย เป็นนักแปลอาชีพได้ไปแล้วเนี่ย เกิน ยี่สิบ คน พอหลังจากนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่ได้นับต่อ ก็เลยไม่รู้ว่ามีทั้งหมดเนี่ยกี่คนกันแน่ แต่ที่พิสูจน์ได้แน่ชัดเนี่ยก็คือว่าหลักสูตรเนี้ยมาเรียนแล้วเป็นนักแปลได้แน่ๆ อย่างคลิปสองคลิปก่อนที่ผมเคยถ่ายไปที่เล่าให้ฟัง ว่ามีอยู่คนหนึ่งเนี่ยที่บินมาจากอังกฤษ แล้วก็มาเรียนหลักสูตรนี้หลักสูตรเดียว ก็เป็นนักแปลได้เลย ปัจจุบันมีผลงานพิมพ์ไปแล้วสองเล่ม คือ อีธาน ฟรอม กับ เดซี่ มิลเลอร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากชักชวนให้มาเรียนกันนะฮะ ก็เรารับได้เนี่ยทั้งหมด สิบสอง คน ตอนนี้ก็มีผู้สมัครบ้างแล้ว ใครสนใจก็สมัครมา ตามรายละเอียดที่ผมจะขึ้นท้ายคลิปนี้ สวัสดีครับ